อันนี้ก็คืออัปเดตตัดปีกจมูกครบประมาณเดือนหนึ่งกับประมาณเกือบ2อาทิตย์นะคะ ช่วงนี้ก็ทายาพวกลดรอยแผลเป็นอยู่นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตว่าใช้ยาตัวไหนเนาะ ก็ถ้าช่วงแรกๆอ่ะจะรู้สึกน้อย ช่วงที่มันยังไม่เข้าทรงอ่ะ เหมือนตัดมาวันแรกก็เครียด เครียดมาก โห กูทำอะไรกับตัวเองวะเนี่ย ตัดแล้วเห็นครั้งแรกอ่ะคือแบบรับไม่ได้ คือมันแฟบ แต่คือมันยังไม่เข้าที่นะทุกคน ก็คือต้องรอก่อน รู้สึกว่าเป็นธรรมชาติดูไม่รู้ คนอื่นอ่ะข้างตัวถ้าแบบไม่ได้สังเกตอ่ะก็คิดว่าเออหน้าเปลี่ยน แต่หน้าเปลี่ยนเพราะจัดฟันอะไรอย่างเงี้ย เพราะรอยอ่ะมันรอยมันก็ไม่ได้ชัดมาก เหมือนแบบไม่ค่อยเป็นแผลเป็นอ่ะ เป็นแค่รอยแบบรอยเล็กๆ ให้5คะแนนเลย
ให้ค่าคะแนนเลยครับ
ใช่ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติ แล้วก็ไม่ตีบอ่ะ เขาตัดโอเคอ่ะ เข้ากันหน้าอยู่ ก็บอกหมออยู่ว่าแบบขอแบบนิดเดียวออกนิดเดียวอะไรเงี้ย แต่หมอตอนที่วันตัดอ่ะเขาก็วัด แล้วเขาก็เลยแบบขอเพิ่มอีกหน่อยนะ เพื่อให้มันดูดีขึ้นอะไรเงี้ย แต่เราอ่ะก็รู้สึกว่าอุ้ยมันจะเยอะไปเปล่าอะไรเงี้ย แต่หมอเขาก็เก่งอ่ะ เขาก็ประเมินมาแล้วว่ามันก็เดี๋ยวมันจะคลายออกอีกอ่ะ ไม่ มันเครียดเพราะว่าไม่เคยทำศัลยกรรมแบบนี้ แล้วมันคือการตัดไปอ่านรีวิวมา คือรีวิวอ่ะมันจะชอบแบบว่าคนที่ตัดปีกจมูกอ่ะส่วนใหญ่จะดูโป๊ะ ดูแบบว่าไม่เป็นธรรมชาติ ออกมามันไม่ค่อยสวย ดูรู้ว่าทำอ่ะเป็นเหมือนแม่มดอ่ะ
อ่าฮะ
เธอเข้าใจปะ แล้วเราอ่ะ
อ๋อ
เราก็เครียดว่าถ้าตัดมันจะเป็นแบบนั้นปะวะ แต่ว่าดูรีวิวที่เนี่ยมันก็โอเค เขาตัดให้เคสอื่นอ่ะ แต่คือเผื่อว่าเคสเรามันไม่เหมาะปะวะอะไรเงี้ย ก็ตัดไป แล้วแบบบางคนอ่ะมันสวยตั้งแต่ตัดเลยเว้ย แต่ของข้าตัดออกมา มันคือไม่สวยเว้ย หลังจากเสร็จแล้วอ่ะ คือมันตีบมากเว้ย
อ่าฮะ
ก็เลยเครียด แล้วพอผ่านไปอ่ะ เหมือนมันก็บวม มันก็ใหญ่ แล้วก็ตีบ มันไม่เป็นทรงอ่ะ แล้วเราก็คิดว่าเฮ้ย มันจะเป็นอย่างนี้เหรอวะ ก็เลยเครียด วิธีการดูแลแผลก็คือช่วงตัดไหมเสร็จแรกๆอ่ะ อีกประมาณอีก2วีคอ่ะ ยังเวลาอาบน้ำหรืออะไรเงี้ย ก็พยายามหน้าเนี่ย ตรงเนี้ยจะไม่ให้โดนน้ำ จะใช้วิธีเอา cotton bud จุ่มน้ำเกลือแล้วก็เช็ด แล้วก็เน้นทายา มันจะมียาสมานแผลก่อน คือยังไม่ได้ทายาลดรอยแผลเป็นทันที ซื้อใช้ยาสมานแผลไปก่อน พอมันแบบแห้งดีแล้วสักเดือนหนึ่งก็เริ่มทายาลดรอยแผลเป็น แต่มันก็หายเร็วอยู่นะแผลอะ เหมือนค่าแผลมันไม่นูนอะ ไม่เป็นแผลเป็นอะ มันแค่เป็นรอยอะ
เท่าที่ดูแล้วเป็นธรรมชาติมากนะ
เนาะ ไม่เป็นแผลเป็น
เป็นธรรมชาติมากๆคือสวยแล้วดูแพงขึ้นอ่ะ
ดูไม่ออก โอ้โห
<laughs>
อันนี้ทำที่ F Clinic นะคะ ทำที่สาขาเมืองทอง
คือไม่ได้ค่าโฆษณานะ
ไม่ได้
รีวิวจากประสบการณ์จริง
ใช่ ตัดสินใจนานมาก คือดูรีวิวของเขาอ่ะก็โอเคอยู่นะ ที่ดูรีวิวอ่ะ มันดูเป็นธรรมชาติเว้ย
ฝากขอบคุณคุณหมอที่ทำให้ไหม
ชื่อคุณหมอทวีชัยที่ตัดให้ เหมือนกับเขามีหลายสาขา แต่เราอะติดต่อไปสาขาไหนก็ได้หมอคนนี้แหละ แต่เหมือนหมอเขาจะเวียนไปตามสาขา
ขอบคุณหมอคนนี้ไหม
ขอบคุณนะคะ ที่ทำให้จมูกหนูไม่บ้าแล้วค่ะ หมอเก่งจริง
<laughs>
อ๋อ มันจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเย็บ แต่ตอนแรกว่าจะเอาแบบเย็บ เพราะว่ามันจะได้ทดลองดูก่อน ถ้าไม่สวยเราจะได้ไม่ต้องกลัวไง เพราะว่ามันแค่เย็บ เดี๋ยวมันก็คลายออก
แล้วใครไล่ไปตัดปีก
แฟน อันนี้ก็คือยุจ้า ตัดปีกไปเลยจ้ะ แต่คือไปถามอ่ะ เย็บอ่ะ มันแพงมาก แพงกว่าตัดอ่ะ2เท่า แต่เขาบอกว่าเย็บอ่ะมันไม่อยู่ถาวร มันจะคลาย ก็เลยแบบ <tsk> ทำแล้วก็แพงอ่ะ ตัดแม่งไปเลย
และนี่ก็คือภาพหลังจากที่เราเอาไหมออกเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับก็จะเห็นได้ว่าแผลผ่าตัดของแฟนผมเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปมันจะค่อยๆจางลงและยุบลงครับก็หลังจากที่คุณผู้ชมตัดไหมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการดูแลก็คือทายาครับแนะนำยาตัวนี้ครับชื่อสเตตาเมดนะครับตัวนี้เป็นสูตรสีฟ้านะครับใช้ในแผลสดได้เลยวิธีใช้นะครับทาวันละ2ครั้งเช้าเย็นครับผมคุณสมบัติของยาตัวนี้นะครับช่วยให้แผลหายไวแล้วก็ช่วยป้องกันไม่ให้เกิดแผลเป็นในอนาคตครับหลังจากที่ทาสูตรสีฟ้าไปเรียบร้อยแล้วนะแผลแห้งหายสนิทค่อยมาทาสูตรสีส้มนะครับตัวนี้คือยาสเตตาเมดสูตรสีส้มนะครับป้องกันรอยแผลเป็นแผลผิดปกติวิธีใช้ก็คือทาวันละ1ครั้งหลังอาบน้ำครับ
ว่าอย่าเพิ่งเครียด <laughs> มันเหมือนถ้าเราตัดมาเราทำศัลยกรรมอะไรแล้วแต่แบบ7วันแรกหรือ14วันแรกอ่ะคืออย่าเพิ่งเครียดเพราะว่ามันยังไม่เข้ารูปต้องรอก่อนคือให้คิดว่ามันจะดี
อ๋อ ก็ผมบอกคุณแล้วอะ
แต่เนี่ยก็เครียดไงเพราะว่าบางคนอ่ะมันตัดออกมาก็สวย
กินไม่ได้นอนไม่หลับ
มันเครียด
ร้องไห้จมูกกระดูกอักเสบไปอ
จีมูกก็บวมแต่ก็ไม่ได้อักเสบเยอะนะ
ก เพราะผมบอกแล้วว่าอย่าเครียด
นั่นแหละ
ทำตามคำแนะนำของคลินิก
มันไงมันก็สวย สวยแต่
ต้องรอหน่อย
สวย แต่ต้องรอ
โอเคไปละบ๊ายบาย
ไปละ